ครับพามาที่บ้านโฟมศรีประจันนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะเป็นการ วันนี้มา onsite กันนะครับนะ ท่านจะได้เห็นในคลิปนี้จะเห็นตั้งแต่โฟมขึ้นจากต้นทางมาปลายทาง แล้วก็มาทำการตัดต่อแล้วก็ติดตั้งผนังสอน อันนี้ตอนที่ ไม่ถึงครึ่งวันนะครับเราติดตั้งผนังอันนี้ก็เสร็จ มาสอนนะครับ แล้วก็ทำการฉาบปูนภายในครึ่งวันก็สามารถทำได้แล้วครับ อาคารหลังนี้เป็นทรงโมเดิร์นนะครับ แล้วก็ทำการฉาบปูน อันนี้เป็นการฝึกนะครับสอนช่างที่หน้างาน ซึ่งเป็นทีมงานของคุณไพฑูรย์บ้านคุณไพฑูรย์นะครับ ที่เอื้ออำนวยให้ มาเรียนรู้กันได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ใครอยากมาก็มาเรียนรู้ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่2 ธันวาคม 64 เป็นต้นมาก็มีการ มาสอนกันทาง onsite นะครับ อันนี้เป็นการ onsite มีสมาชิกเข้ามาดูมาฝึกฝนกันนะครับ อันนี้เป็นช่างหน้างานทีมงานของคุณไพฑูรย์หน้างานเป็นช่างที่ศรีประจันสุพรรณบุรีนี่แหละครับนะเป็นการใช้ปูนสำเร็จรูปแล้วก็ฉาบครั้งที่ 1 การฉาบครั้งที่ 1 ไม่ต้องฉาบเรียบ นะครับ ฉาบแบบปลายๆปิดตะข่ายพ่นน้ำยาประสานโฟม พอกรูโฟมเสร็จนะครับ แล้วก็ติดตะข่ายรองไลท์ตะข่าย PVC เนี่ยนะครับพอติดเสร็จเรียบร้อยก็ทำการ พ่นน้ำยาประสานโฟม S-Bond นะแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาปูนฉาบขึ้น ฉาบเลยครั้งที่1นะครับช่างที่นี่ฉาบเก่งมากนะครับนะอันนี้เป็นสมาชิกนะที่ไปดูเรามีหลายท่านนะก็ลงมือฉาบเลยเป็นการฝึกทักษะนะครับ ฉะนั้น การเรียนรู้บ้านโฟมที่ดีก็คือควรจะฝึกทักษะ นะฝึกทักษะไปเรื่อยๆนะฮะจนมีทำได้พอไม่ต้องทำสวยไม่ต้องทำให้เสร็จนะครับ คือตอนนี้เช่นรู้ขั้นตอนการตัดโฟมยังไงเข้าเฟรมยังไง การผสมปูนทำยังไงอันนี้เราก็ทำแบบบ้านๆมีกระบะเหล็กนะ แล้วก็เขาก็เนื่องจากเขาใช้รถอีแตนเนี่ยเป็นการบรรทุกทุกอย่างเครื่องมือเขาหนักๆหมดเลยนะแล้วก็ใช้จอบ สว่านปั่นปูนก็มีนะครับ เดี๋ยวตอนท้าย พอเขาเห็นว่าปูนเนี่ยเป็นเม็ดๆบางช่วง เขาก็จะใช้สว่านปั่นปูน แต่การคลุกเคล้าของเขาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใช้กระบะเหล็กเนี่ยอันแรกคือทนทานใช้ลองไลท์เรียกว่านานเลยนะ แล้วก็สามารถยกขึ้นรถอีแตนเนี่ยเขาจะมีรถอีแตนมาสำหรับทำนาด้วยทำการเกษตรด้วย แล้วก็ทำก่อสร้างด้วยนะครับ มีฝีมือทีเดียวเครื่องมือเพียบ ปั๊มลมสว่านอะไรต่างๆ มีมากมายนี่คุณประทูลคนซ้ายนะครับนะเป็นเจ้าของอาคารเปิดใจนะครับ ต้องขอบคุณนะคุณไพฑูรย์ที่เอื้ออำนวยให้วิชาการของโฟม EPS โฟมเนี่ยนะครับ ไปยังแพร่หลายไปเรื่อยๆนะมีคนไปดูตลอดนะหลังจากนั้นท่านมาดูตลอดเพราะเดี๋ยวจะมีการกั้นห้องภายใน ด้านบนก็จะมีโฟม 3 นิ้วปะด้านบนนะครับ แปะบนแป หลังจากนั้นก็เอาเมทัลชีตปะ ติดข้างบนเป็นเมทัลชีตที่เห็นนี้เป็นเมทัลชีตยาวตลอดเลยนะครับสั่งมาตลอดแล้ว รถขนส่งก็มาสะดวกสบายนะครับตรงนี้เป็นทุ่งโล่งมีท้องนา อากาศดีมากนะครับในข้าวกำลังออกรวงด้วยซ้ำเป็นท้องนาอันนี้เป็นการทำที่หน้างานกัน วันเดียวเราไปสอนวันเดียว ทุกที่เลยนะครับเอานิ่งสอนแวบเดียวก็เสร็จเพราะว่าช่างเนี่ยจะมีไอเดียอยู่แล้วนี่สุดใจเมธาสกุลนะครับเป็นวิทยากรที่จัดรายการโฮมแคร์ แล้วก็คลับเฮาส์ ไปทุกวันจัดเป็นวิทยากรของโฮมแคร์นะครับจัดรายการ Facebook Live แล้วก็คลับเฮาส์นะครับ นี่คุณไพฑูรย์นะลงมือเองเลย เป็นการฝึกทักษะท่านอยากเรียนรู้ด้วยนะครับคุณไพฑูรย์นั้นเป็นเจ้าของอาคารหลังนี้ก็คุยกับผมมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ เรียกว่าออนไลน์กันตลอด เหล็กเดี๋ยวนี้ก็เป็นเหล็กโครงหลังคาซึ่งเป็นกัลวาไนซ์ไม่ต้องไปทาสีกันสนิมแล้วนะเหล็กปัจจุบันนี้ไม่ต้องทาสีกันสนิมเพราะเขาเป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์มาแล้วแล้วก็ พวกรอยเชื่อมต่างๆก็มีสีกัลวาไนซ์นะฮะ นี่เป็นการติดตั้งนะครับ ของผนัง3นิ้วก่อนเป็นการติดตั้งแบบ2แบบเราจะเห็นช่องแรกเนี่ยติดแบบตั้งสุดใจก็บอกว่า เขาติดให้ได้หลายแบบอันนี้ติดช่อง2ก็ติดทางนอนรอยต่อไม่ต้องตรงกันนะครับจะมีความแข็งแรงทนทาน เมื่อฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยก็จะดูไม่ออกแล้วก็จะติดหน้าต่างวิธีนี้เราจะเนื่องจากว่าการเลือกหน้าต่างและระดับพื้นจะมาทีหลังก็เลยติด ผนังให้ทึบไปทุกอันก่อน แล้วเดี๋ยวมาติดช่องประตูหน้าต่างเอานะครับแต่อันตรงไหนรอบนอกนี่ก็จะมีช่องหน้าต่างด้านในจึงจะมีประตูนะครับ ประตูด้านนอกด้านหน้าด้านหลังก็จะมีนี่นะครับเป็นการ ฝึกสมาชิกที่มาร่วมด้วยก็ตัดโฟมต่อโฟมคิดกันสุดใจสอนหน้างานแบบจับมือทำเลยนะครับ เป็นการฝึกทักษะอธิบายความ แล้วก็ ให้ องค์ความรู้เป็นเบื้องต้นในหลักการนะครับรายละเอียด ส่วนการ ฝึกเป็นไม่เป็นนั้นไปทำเอาแล้วก็ ถามกันหน้างานเลย ต้องอย่างไรอย่างหนึ่งนะฮะมีความคิดเห็นร่วมกันนะครับแล้วก็ให้ไอ เดียต่างๆไว้แล้วช่างก็ใส่ไอเดียตัวเองเข้ามา ลักษณะนี้จะทำให้งานต่างๆราบรื่นตามสไตล์ของเจ้าของบ้านและของช่างนะครับของตัวเอง ทางสุใจและผมเนี่ยก็ไปสอนในหลักการของอาคารบ้านโฟมแต่ส่วนรายละเอียดการติดตั้งการต่อการอะไรการยึด เป็นไปตามเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ช่างถนัดนะครับอันนี้ใช้ตะปูดำเนี่ยนะครับต่อเฟรมอยู่ผนัง เราไม่จำเป็นต้องใส่อยู่ผนังที่มันจะต้องยาวตลอดนะครับอันนี้ ความสูงตรงนี้4 เมตรกว่านะฮะ เนี่ยสูง3 เมตรตรงนี้ช่วงนี้แล้วก็ต่อขึ้นไปอีกนี่คุณไปดูนี่ขึ้นถึงด้านบนเลยนะครับ 0816828135 เผื่อท่านอยากจะทำบ้านโฟมติดต่อเราได้ทั้งโฟมทั้งกาวทั้งน้ำยานะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นโฟมเนี่ยตั้งแต่ต้นทาง เราจะกำหนดวิธีการนะคือพอ ท่านส่งแบบมาเราจะคิดปริมาณทั้งโฟมทั้งผนังทั้งพื้นทั้งผนังทั้งส่วนต่างๆให้เสร็จเรียบร้อย แล้วขึ้นต้นทางแล้วกำหนดปลายทางแล้วก็กำหนดเข้ามา onsite กันนะว่าวันไหนเราก็เชิญชวนสมาชิกหากว่าสะดวกนะครับอันนี้เป็นประติดเสร็จช่องแรกเราให้สมาชิกเราเนี่ยแหละครับที่ไปดูงานเนี่ยติดตะข่ายรองไร้เลยแล้วก็เหน็บด้วยลวดนะครับ นะแล้วก็เราก็มาทำกันนะครับสูงความสูงแล้วก็มีนั่งร้านพร้อมอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าทีมก่อสร้างนั้นเป็นทีมที่อยู่ท้องถิ่นมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ครบมีต่อไฟเข้ามาครบเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมีเรื่องต่างๆเข้ามาอีก เยอะมากมายในการเกิดไอเดียต่างๆเมื่อผุผนังไปแล้ว มี คนผ่านไปผ่านมาเข้ามาสนใจเพราะยัง ไม่เคยมีบ้านโฟม ที่ศรีประจันเลยนะฮะตรงนี้ก็เป็นถนนที่รถวิ่งมาเยอะนะครับ 0816828135 นะครับอันนี้เป็นการเอาโฟมมาตัด ที่นี่เขาก็ตัดด้วยความชำนาญเอาคัตเตอร์กรีด2ความแล้วก็หักกลางไปนะครับเนียนเรียบเนียนด้วย เราให้หลักการตัดด้วยเลื่อยก็ได้ตัดด้วยลวดก็ได้แล้วก็อันนี้ก็ตัดด้วยคัตเตอร์คือคัตเตอร์มากรีดเหมือนกรีดยิบซ้ำเลยนะครับ ปกรีดปื๊ดก็หักได้เลยเพราะโฟม3นิ้วแต่ถ้าหนามากกว่านี้ก็ควรตัดด้วยเลื่อยนะครับ เช่นหนามากๆ 4-50 เซนอันนั้นคัตเตอร์จะกรีดจะใช้วิธีนี้ไม่ได้ควรเลื่อยหรือลวดนะฮะสามารถทำได้เศษโฟมทั้งหลายเก็บไว้นะครับเดี๋ยวจะมาทำบัว และส่วนต่างๆ ต่อไปนะฮะ 0816828135 นะครับติดต่อเราได้ทั้งโฟมทั้งกาวทั้งน้ำยารวมทั้งทักษะการ consult ต่างๆเนี่ยครับเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ครั้งแรกเขาตัดเขาใช้ลูกหมูไอ้ส่วนที่ตัด เจียเนี่ยนะครับตัดกรีดที่ผิวพอกรีดที่ผิวเสร็จ แล้วเร็วด้วยนะครับปุ๊บเขาก็ใช้ตามทักษะและเครื่องมือที่คิดว่าจะเป็นอันนี้แสดงความคิดเห็นแล้วก็ลงมือได้ตามสภาพเครื่องมือและอุปกรณ์และไอเดียนะผมก็บอกช่างบอกว่า มีความคิดอะไรเนี่ยใส่เข้ามาเลยในทักษะทางช่างทางผมมีหลักการ มีแนบตอก อยู่ผนังนะครับอยู่ผนัง3นิ้วนะครับผนังนี้3นิ้ว หลังคาก็3นิ้วนะครับหลังคายาวเลยเป็นทรงโมเดิร์นนะแล้วมีห้องน้ำหลังจากการสอนวันนี้ไปเนี่ยก็จะมีการดำเนินการทำทุกวันไปเรื่อยๆนะครับท่านเรียนรู้เลยนี่ตอนนี้เราตั้งผนังนี้ ทางตั้งนะครับช่องที่2เราตั้ง ช่องแรกเราตั้งทางตั้ง พอช่องที่2เนี่ยเราตั้งทางนอน อันนี้สุใจเมธพัสกุลนะครับก็มาสอนว่าเทคนิคทำอย่างไร แล้วก็เป็นไปตามนี่อยู่ผนังที่ซื้อที่ท้องถิ่น คือวัสดุอื่นๆเนี่ยไม่ว่าปูนยูผนังไอ้พวกอื่นๆเนี่ยซื้อท้องถิ่นให้หมดนะครับหลายคนบอกว่าให้เราส่งยูผนังด้วยบอกว่าอย่างนี้ซื้อท้องถิ่นเลยนะ เรามีโฟมกาวและน้ำยานะครับเพราะแล้วหลังจากนั้นท่านก็ ซื้อของวัสดุท้องถิ่นปูนฉาบท้องถิ่น สุดท้ายก็นะครับ ไปดำเนินการในการพูดคุยแล้วก็บอกกับช่างอธิบายความสอนทักษะหน้างานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพอได้หลักการ ก็สบายไปได้อย่างชิวๆเลยนะครับต้องบอกเลยว่าการสอนเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะนี่โฟมมาหน้างานก็กองกลัวอย่างเดียวก็คือปิวต้องหาอะไรทับเพราะตรงนี้เป็นท้องนาเป็นทุ่งโล่งนะฮะโฟมมาถึงเนี่ยง่ายมากเพราะว่าเนี่ยเข้ามาคนเดียวพอถึงหน้างานก็จะมีช่างมาช่วยนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เป็นสภาพหน้างานเป็นทรงโมเดิร์นนะครับท้องนาลมแรงนะครับตรงนี้นะฮะ 0816828135 พอตอนจัดวางไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดไม่ต้องกลัวความชื้นไม่ต้องกลัวสนิมนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวปลวกเปิกหรืออะไรจะกินนะครับเพราะปลวกก็ไม่ได้มากินไม่ทันกินแล้วนะเพราะเราเอาขึ้น ไปทำงานหมดอยู่แล้วแล้วที่นี่ปลายทางนะครับเอาโฟมมาถึงก็ปลายทางตามแผนที่ตามกำหนดตามระยะเวลาด้วยนะครับหลังจากนั้นพอวันรุ่งขึ้นเราก็จะไปเพราะทุกอย่างเขาจะเตรียมการให้พร้อม อันนี้โฟม อันนี้เขาทำดีเอาโรงเรือน มาคลุมไว้โฟมไม่ได้เป็นอันนี้ต้นทาง พอต้นทางขึ้นปุ๊บเรากำหนดระยะเวลาที่หน้างานหลังจากนั้นก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ 0816828135 นะครับ